การปรับปรุงนิสัยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีพลังยิ่งใหญ่จะขนาดไหน มีเคล็ดลับอะไรดีๆ ซ่อนอยู่บ้าง มาทำความเข้าใจแบบเห็นภาพ พร้อมความสนุกสไตล์ มังงะ กับเคลียร์ซังกันได้เลย จากหนังสือปรับนิสัยอันดับหนึ่ง สู่ฉบับการ์ตูนส่งตรงจากญี่ปุ่น ผู้เขียน Atomic Habits ดัดแปลงจากหนังสือขายดี ระดับโลกที่มียอดขาย ยี่สิบ ล้านเล่ม แปลไปแล้วกว่า หกสิบ ภาษา ยอดขายในไทยมากกว่า สองแสน เล่ม ติดชาร์ต ขายดีมากของ The New York Times นานกว่า สองร้อย สัปดาห์ เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น จะมาแนะนำเคล็ดลับการเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นเพียงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบเห็นภาพ เข้าใจง่าย อ่านสนุกได้ทุกวัย สองสามีภรรยาเพิ่งลงทุน รีโนเวทคาเฟ่เสร็จแท้ๆ ทำไมลูกค้าน้อยเหลือเกิน เป็นเพราะอะไรกันนะ แต่โชคยังเข้าข้างพวกเขา เพราะเจมส์เคลียร์ผ่านมาเจอพอดี หนังสือที่ปรมาจารย์ด้านนิสัยให้ไว้ จะช่วยให้คาเฟ่ทำยอดขาย ทะลุเป้าได้อย่างไร การปรับปรุงนิสัยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีพลังยิ่งใหญ่ จะขนาดไหน มีเคล็ดลับอะไรดีๆ ซ่อนอยู่บ้าง มาทำความเข้าใจแบบเห็นภาพ พร้อมความสนุกสไตล์มังงะ กับเคลียร์ซัง ดัดแปลงจาก Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น นำเนื้อหาในหนังสือมาเสนอเป็นเรื่องราวใหม่ที่เห็นภาพ เข้าใจง่าย กระชับ สนุก ตามแบบฉบับมังงะกันได้เลย หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนทุกวัย ไม่ว่าเด็กโตวัยรุ่น หรือผู้ใหญ่ ทั้งผู้อ่านใหม่และเก่า โดยผู้อ่านที่เคยอ่านฉบับหนังสือมาก่อน จะได้ทบทวนเนื้อหาในหนังสือด้วยเรื่องราว ตัวอย่าง และการสรุปง่ายๆ อ่านจบได้ในเวลาไม่นาน และอีกทั้งยังเหมาะกับผู้อ่านที่อยากอ่านหนังสือ Atomic Habits แต่ไม่มีเวลาอ่านทั้งเล่มจนจบ